เจ้า อะไรพวกนี้ สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านครับ ขอแจ้งข่าวพี่น้องผู้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเบิ่งไลฟ์สดนะครับหรือพี่น้องผู้สิมาชมการแสดงวันนี้ที่บ้านดอนกอยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ทำการแสดงบ่ได้เด้อครับมื้อนี้นะครับเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ฝนตกลมแห้ง เอียง
แดนเซอร์ใต้เวทีแดนเซอร์ใต้เวทีถอยออกให้หมดก่อน เอาแต่ของมีค่าตัวเองแล้วออกมาชุดให้มันเปียกก่อนลูก
เดี๋ยวเก็บไอ เวที เกือบล่มครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เวทีเกือบล่มฮะ ล่มมาแบบบ่ได้ตั้งหลักเลยครับผม ล่มมาแบบบ่มีปีมีคุยนะครับแล้วก็น้องๆนะฮะทุกคนต้องปลอดภัยไว้ก่อนก็เลยบ่ได้เก็บอุปกรณ์ ชุดเสื้อผ้าอุปกรณ์การแสดงก็คือแบบเปียกน้ำหมดนะครับมันเอาไม่ทันเพราะว่าเวทีกำลังสิล่มเวทีอันตรายก็ต้องเอื้อนลูกน้องหนีจาก ไปเวทีก่อน นะครับ ต้องขออภัยพี่ๆแม่ๆที่ซื้อบัตรออนไลน์นะครับผม มื้ออื่นทำการแสดงครับมื้อนี้เลื่อน นะฮะ นี่ครับ โอ้ยห้องบุญหลายอยู่ด้วยนี่ ผมดึงอยู่ทั้งลัง นางลานร้อยขึ้นประมาณศอกนึงนี่แหละ แต่มันมาฆ่าหมองนี้ไว้ ฆ่า ขาจอครับเพราะว่าขาจอมันหนักมันบ่ล่ม อันนี้เขาสิเฮ็ดจังไดมันจังสินั่นนี่ เกือบบ่ไอ้แบบเลตนพี่เล็กเป็นยังไงบ่ เล่าลมแม่ใส่ชุดเพชรมาดึงซอยกัน แต่ทุกคนปลอดภัยนะครับทุกคนปลอดภัยก็สิ ทุกชีวิตปลอดภัยนะครับเฮาสิเฮ็ดจังไดอะนะ จอนั่นบ่ลูก เราตัวนี้ไหม ขาหลุดหมดเลยแม่นบ่
หลุดหมดแล้ว น่าขึ้นไปเบิ่งคันนักดนตรี
เออ ขานั่งร้านแบบหลุดออกจากกันเลยพี่น้องแต่ว่า บุญถือว่ามียังมีบุญอยู่ครับ
ย่างกันนี่เลยคนไหนย่างกันนี่เลย
เออ เออเออ เออเฮาเพิ่มแบบ เอาขอบคุณทุกคนหลายๆเอาเบิ่งซอยกันเฮา มื้ออื่นเล่นคือเก่าตั้งหลักไหม
พ่อ
ฮะ เล่นมื้ออื่นเล่นคือเก่ามื้ออื่นว่างพอดีฮะ เอเย่นเป็นไดเอเย่นอุปกรณ์
เดี๋ยวเขาจะเอาแล้วเขาจะเอาตัวนี้ครับ
ของเสียหายบ่ ฮะ เออเล่นตอนบ่ายเลย
ข้าม
เล่นบ่ายแล้วเฮา
ขึ้นมาทางเดียวก็ได้เขารับทางนี้
จักประมาณ 4-5 ทุ่มเลิกจังซี่นะ
แม่ครับทางนี้เขาก็เอาไป เอาเสือกมัดไว้ ครับคนตัวน้อยขึ้นไปเอาเสือกมัดไว้ แล้วก็ดึงเสือกขึ้นไปให้มันคล่องแล้วก็มัด มันก็เขาลงทางเดียวมันก็ย้อนลงมาได้เพราะว่าทางนี้เอาเสือกมัดไว้
คิด อ่านเบิ่งซอยกันอ่านเบิ่งซอยกันอันที่มันสิปลอดภัยที่สุดล่ะ โอ้ยว่าเห็นกับตาครับพี่น้องตะกี้ก็เจออยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดฉากเนาะปกติคันมีสัญญาณลมมานี่สิเอาฉากลงหมดนะครับ สิเอาฉากลงหมด แต่รอบนี้นี่คือมันบ่ได้ให้ซุ่มให้เสียงเด้ บ่ล่มบ่ล่มเนาะก็คือ เออ ตอนนั้นเฮาอยู่อุบลเฮายังว่าเฮาได้เฝ้าเอาฉากลงก่อนแม่นบ่ แต่ว่ามื้อนี้คันมาไล่นี่นี่คือบ่รอดเด้แต่ ลมมันมาไล่ข้าง ลมมันมาไล่ข้างซื่อๆคันปะทะมาเต็มๆนี่คือบ่รอด แม่นบ่
ฉากก็บ่เพิ่นได้
เออมันกระชาก มาเฮาเอาเก็บอันนี้ลงก่อนก็ได้กูต่อยแต่ว่ามื้ออื่นเฮาเล่นอยู่เด้ เก็บนะอันนี้ลงมาพับไว้ซะก่อนอันเอามาตุ่มไว้นำกัน
พี่น้องซื้อบัตรไว้บ่ต้อง
บ่ต้องเสียใจเด้อครับมันสุดวิสัยอีหลีครับเพราะว่ามันเป็นกลางแจ้ง
พี่น้องในเบิ่งก็เว้นก็สิดีอย่างหนึงได้เห็นอิหยังที่บ่เคยเห็นนะ เดี๋ยวลืมไปกัน มิติใหม่ของหมอลำหมู่นะครับบ่มีบ่ได้เห็นจังเว้นจักเทื่อ
<laughs> มื้ออื่นเล่นยามเว้น
ก็สิได้เอาของไปตากแดดมื้ออื่นพอดีบ่ายเด่นพอดีครับพรุ่งนี้ทำการแสดงบ่ายโมง
เอาเบิ่งซอยกันลูกทัด คอยจับออกทีละน้อยน้อยน้อยได้บ่ ฉากนี้แก้ได้บ่นี่ มันค้ำไอ้นั่งร้านตรงจอเฮาค้ำไปซื่อดิมันลอยขึ้นพี่แม่เบิ่งแต่มันหลุดออกหมดไป
ขามันลอย บ่ดึงไว้ก็ลงเลยแล้วนั่น
เออ แต่ว่าผมว่าจังใดก็บ่เหลือเด้
เนี่ย ผมโซปล่อยเราบอกพากันปล่อย
ที่ตอนนั้นน่ะ คือปล่อยเลยผมก็บอกให้ปล่อยเลยพากันออกให้มันเอาแต่คนปลอดภัยไว้ก่อนครับ
มันสวนมาแห้งมันเลยเดี๋ยวค่อยๆแก้ บ่ลงดอกแต่ว่ามันสิดึงขึ้นตอนนี้บ่ทันได้
ทุกชีวิตปลอดภัยนะครับ เวทีก็ ถือว่าบ่ได้รับความเสียหายแต่ว่าพวกชุดการแสดงคือมื้อนี้แสดงบ่ได้เลยเพราะชุดเปียกหมดเลยครับน้องๆบ่ได้เก็บชุด เป็นใด เออ ฮะเอาออกแม่นบ่ เออ ครับ มาสั่นก้อย แม่นมื้ออื่นตอนบ่าย เฮาก็นอนถึงสารวัตรก็สิบ่ได้อยู่บ่ ขอบพระคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เป็นห่วง นะครับ เป็นหยังมันเป็นหยังอีก
มันหลุดครับไอ้มันถือฝน จะไปคุ้มไปยัง
ลอกไหลบ่ มันถืกฝน มีไผเป็นหยังบ่ล่ะ
บัวมันหลุด
เออเอาบ่เป็นหยัง
มีแต่แนวให้ตกใจ
หยังละสิน่ะ โอ้ยขอบคุณเจ้าหลายๆเด้อเพื่อนเจ้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับข่อยอีหลี
พี่ขอบคุณพี่เห็นบ่ดิ ไปขวดใหญ่นึงไปจัดไป
น้ำตาสิออกเลยเห็นบ่ ตอนลมมาแห้งๆแหม
กำลังไงอยู่ตอนไม่ขวดเดียว
สิตอนลมแห้งๆแหม
สภาพประสบการณ์ของคุณผู้ออกไหมคุณ ผู้ตายไม่จะเปี้ยหรอตี มาเอา เขาใส่ไปรุ่นใส่บ็อกเซอร์เด้อ พวกเถาใส่เกงกิน ยังเมีย ปักหนูเป็นเม่นมันเลยเป็นสิ
มันฝนเศร้าแล้วก็เล่นบ่ได้ดอกครับชุดก็เปียก น้องๆบ่ได้เก็บชุดเลยเพราะว่าหยังเพราะมันอันตรายอยู่ใต้เวทีบ่ได้ก็เลยถิ่มของไว้
ว่าดีแหละจุดมันสุ่มมาต้องที เข้าไปเนี่ยก็มันสุดสักเสียนโอ้ จนแสบตา
เอาความปลอดภัยไว้ซะก่อน
จนแสบตาคนสาร
เข้าของเสียหายมันก็ยังหาได้แต่ว่าชีวิตคนนี่มันสำคัญที่สุดในวินาทีตอนนั้น ก็เลยปล่อยเบิ่ง
คันเล่นไปนี่คนตายว่าเป็นอย่างนี้คันขวางห้างที่ทำใจเอาค่อยหลุด
<laughs> มึงอยากจะบอกไปทั่วอะไร เบิ่งพี่น้องชุดครับ อุปกรณ์พังหมดเลยนะครับ
เอาผู้ไม่รู้ไม่เมียขึ้นไปทั้งนั้นน่ะ ผู้ไม่รู้เมียขึ้นไปเลยผู้ว่าไปทั้งหลัง ผู้ว่าไปเลยพ่ออยู่ยังแค่
ไอ้ไหน ถอดขนซะนี่ จังมืออื่นจังตากยามเว้น อุปกรณ์การแสดง ก็เสียหายหลายอยู่ครับในส่วนของชุด เปียกน้ำเลยพี่น้องเห็นไหม นี่แหละพี่น้องหมอลำ สิ่งที่ต้องเจอ ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้คือธรรมชาติ นี่ครับ ผมเห็นกับตาเลยเพราะผมแบบผมดึง ตอนแรกลมพัดมาทางพี่ผมก็ดึงเสือกอยู่หม้องหัน กับคอนวอย นั่งร้านลอยขึ้นมาจั่งซี้เลยครับ แต่ลมกดลงไป แล้วก็มาค้ำไว้กับแผงจอ ด้านหลังนะครับ แผงจอกลาง นะครับ ก็เลยบ่ลง ถ้าลงนี่ก็รถตู้ผมนี่ก็คือสิแบบ ก็เสียหาย ต้องเรียนตัวลูกน้อง ดึงไว้สิหมายถึงว่าสิเก็บจอค่อยเก็บจอก่อนแม่นบ่
แม่จะจ่อลูก มันถอดแล้วก็เห็นอย่างง่ายเลยถอด
โอ้ค่อย
เป็นชื่อที่เราเข้าไปเปียก
รายงานข่าว
มาเลย มาฟังสักหนึ่งแต่มันโยกแห้ง
เหลิมทนายเหลิม
เก่งเอา โอ้แห้งเลยพอ แต่ว่าอะไรไม่มีแห้งหรอก มือลอยก็หรอก พอแล้วพอแล้วอันนี้แห้งมันจะไปปีตอนนั้น
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผม
เออมันเบียดฟังคุณ แม่ต่อยแม่ลูกหัวใจร้องไปดิ
เมืองหางเครื่อง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นนาพ่อพ่อแฟ่ๆอยู่หมดนะ โอเคไหมครับ น้องๆหางเครื่องยังว่าท่านมีหม่องอยู่หาหม่องเศร้าห่มก่อนลูก เดี๋ยวให้เขาแก้หม่องนี้ก่อนเก็บหม่องนี้ออกก่อนมันอันตราย ดึงไว้อยู่ครับผมนี่ขาหลุดออกหมดเลยครับ เป็นยังบุญยี่หลี ครูบาอาจารย์เพิ่น คำไป เข้าไปปลดเสื้อกันนั่นบ่ไอ้ไปปลดเสื้อกันอยู่ทั้งลางบ่ สู้ๆนะครับ ที่หลาอยู่จังใดละว่างั้น เออ ได้ ของเปียกบ่ เออว่าถ้าเฮาปลอดภัยบ่เป็นหยังดอก ลาละ เขามาทางในแน่จะเฝ้ายังไปทางพุ่นเขามาทางในนี่ ลุงเพชรจะเฝ้าไปเอามัน เห็นบ่ บ่เห็นติ
เร็วเร็วเร็ว
พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วครับผม สู่คือเก่าครับ มันเป็น ต่อคือบ่ไปปลดอันนั้นบ่ลูกปลดบ่ เออ ปลดบ่ เดี๋ยวไอ้ละไอ้ป้อไปปลดต่อไปปลดเสียกสองเส้นนี่ก่อน เอาก็ต้องปลดออกตัวมันดึงไว้ไหม
คุณเอาจอลงสะพานเขาต้องค่อยๆดึง
ติ เออเอา เออข่อยบ่เถียงเจ้าดอกซั่น
ไปปล่อยให้มันกับตีลังกาลงคนลงตัวหามาอยู่
<laughs> เอาตีซี มา เจ้าเป็นหัวหน้าวงแทนข่อยเด้อมื้อนี้ มื้อยากๆจังซี่ข่อยให้เจ้าเป็นหัวหน้า
พอเขาไม่จอพี่เอาข่อยพูดยังไงเอาภาษามันยกเต้นยกไฟขึ้นเอาพวกอื่นจุดอก คนละกูร้อยก็เอาเรื่องกูขึ้นเลยเอา
ลม คิดเบิ่งว่าลมจะว่าแห้งบ่แห้งเจซีหนัก100กว่าโลจนว่าปลิวเนาะ
แม่กวางเต้นอยู่นี่ก็อีบาทที่ไหน โอ้ย เอาไอ้เย็นไปจับอยู่สามเย็นแล้วมันร้อยยกไข่ร้อยขึ้นไหนเอา
ซุ่มไม่ยิ่งนี่ให้เหมือนทุกคน
จะมาให้หาพ่อหาแม่มันอย่างวันพ่อแม่ตาย
แทนที่สิมาซอยกันว่าที่
แท้ที่จะมาดึงกันไปให้หาพ่อหาแม่มันอย่างบุ
เขาตกใจเพิ่นเป็นเพศ
โอ้ย
ไม่ยิ่ง
ที่นึงจะมาเยี่ยวหยอดถึงห้าลมพัดกูขึ้นตั้งฝ่ายที่ไหน
เอาเก็บของทันไหม <laughs> เอาข่อยบ่ว่าดอกข่อยบ่ว่า เดี๋ยวไปเบิ่งแอนอรดีเป็นจังไดเนาะ